ตอนแรกอาการคือเจ็บคอก่อนแล้วก็เป็นไข้ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบ
ถึงค่ะ ค่ะ
ระบมบวมเลย
ค่ะ
มีอยู่สักพักนึงก็เป็นก้อนที่คอขึ้นมาตรงนี้ประมาณสัก3นิ้วได้ประมาณนี้รู้สึกจับสัมผัสได้ว่าสองข้างมันไม่เท่ากันแล้วไปหาหมอหมอบอกว่า
อืมอ่าฮะ ค่ะ ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ต่อมน้ำเหลืองอักเสบหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบอะไรมากินอยู่ประมาณอาทิตย์นึงอยู่แป๊บนึงก็ไปเห็นใน
ค่ะ
Facebook บาลานซ์ยูคอ
ค่ะ
ก็เห็นว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ยสั่งมากินอันแรกก็1กล่องก่อน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าก้อนมันยุบลงแล้วก็แห้ง
ค่ะ
แล้วก็ภูมิแพ้พี่ก้อยดีขึ้น
อืม
ใช่หลังๆนี่ภูมิแพ้หนักมากเช้ามา
เล่าเรื่องภูมิแพ้ให้ฟังหน่อยพี่ก้อยว่าภูมิแพ้พี่ก้อยเนี่ยมันหนักขนาดไหน
นั่งแอร์เย็นหน่อยก็ไม่ได้น้ำมูกไหล
อืม
จามไม่หยุดเลยค่ะทั้งวันก็กินตัวนี้1กล่องรู้สึกดีสั่งใหม่เป็น
อ่า ค่ะ
เซตละ3กล่องเดี๋ยวนี้ภูมิแพ้ก็ดีขึ้นไม่ค่อยเป็นแล้วก็ก้อนก็แห้งไปเลยยุบไปเลย
อืมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อเวนูแห่งหนึ่งค่ะในจังหวัดภูเก็ตค่ะและวันนี้นะคะชิวนั่งอยู่กับลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเคยมีอาการของโรคทอนซิลอักเสบค่ะเมื่อไปตรวจนะคะคุณหมอบอกว่ามีอาการของต่อมน้ำเหลืองอักเสบร่วมด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าเมื่อทานตัวบาลานซ์ยูคอร์นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะและมีอาการอะไรที่ดีขึ้นตามมาด้วยอีกบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะชื่อนารินยาเลอเจนามิตาค่ะตอนนี้อายุ41ค่ะประกอบอาชีพเป็นช่างทำเล็บค่ะ
ค่ะให้ชิวเรียกว่าอะไรดี
น้องก้อยเอ้ยพี่ก้อยสิ
พี่ก้อยค่ะ
<laughs> พี่ก้อยค่ะ
พี่ก้อยค่ะมีอาการอะไรคะตอนแรกถึงค่ะ
ตอนแรกอาการคือเจ็บคอก่อนแล้วก็เป็นไข้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบที่คอ
ค่ะ เป็นไข้แสดงว่าต้องเป็นไข้สูง
ก็ไข้สูงไม่มากแต่ว่าคอเนี่ยหนักเลยใช่ค่ะเป็น
ค่ะ อืม
ระบมบวมเลย
ค่ะ
แล้วก็หมอบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กินยาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่สักพักนึงก็เป็นก้อนที่คอขึ้นมาตรงนี้
อืมใหญ่ไหมคะพี่ก้อย
ก็ประมาณสัก3นิ้วได้ประมาณนี้
อืม คือมันบวมจนเรารู้สึกเราอ่าฮะ
บวมอยู่ๆบวมรู้สึกจับสัมผัสได้ว่าสองข้างมันไม่เท่ากันแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไปหาหมอหมอบอกว่า
ค่ะ
เป็น
ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบอะไรมากินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ พี่ก้อยชิวขอย้อนกลับไปหน่อยว่าตอนที่เราเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยมันทำให้กระทบกับการทำงานของเรายังไงบ้าง
กระทบมากเลยค่ะ
ค่ะ
กังวลว่าจะเป็นมะเร็งไหมเป็นโรคอื่นแทรกซ้อนไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเช็คกับหมอตลอดหมอบอกว่าทุกอย่างดีขึ้น
อืม อือหือ
ไม่ได้เป็นมะเร็งอะไร
อืม ตอนนั้นที่เรายังไม่ได้เช็คเนี่ยสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างพี่ก้อย
ก็กุ้มใจมากกุ้มใจว่าเอ้ยก็เข้าไป
อือหือ
search ใน Google บ้างว่า มันสามารถกลายเป็นโรคอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เครียดใช่
อืมอ่า แล้วมันถึงจุดไหนที่พี่ก้อยคิดว่าฉันต้องหาอาหารเสริมมาทานแล้ว
ปกติพี่ก้อยเป็นคนรักษาสุขภาพอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
วิตามินอะไรพี่ก้อยก็กิน
อืม
อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะอายุมากขึ้นเวลาพักผ่อนก็น้อยลงโรคอาจจะแทรกซ้อนเข้ามาแบบที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ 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 ค่ะพี่ก้อยก็เลยเป็นคนที่เปิดใจให้กับอาหาร
เปิดใจเรื่องอาหารเรื่องยาเรื่องวิตามินอะไรพวกนี้อยู่แล้วไม่ได้มองข้ามว่ามันเป็นยาที่ว่าไม่ใช่โรงพยาบาลออเดอร์มาแล้วเราไม่สามารถกินได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเปิดใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วก็คือก็ไม่ได้คิดนานด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คิดนิดเดียวเอง
นะคะ
ก็เห็นคอมเมนต์เห็นอะไรในตัวยาเข้าไปศึกษาว่าทำมาจากอะไรแก้อะไร
อืม ค่ะ
เพราะว่าต้องคิดอยู่แล้วว่ายามันต้องมาจากข้างในใช่มาจากต้นเหตุก่อนถึงที่จะว่ารักษาว่ามันจะค่อยๆกินทีเดียวคือเข้าใจว่าไม่หายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องกินเรื่อยๆเรื่อยๆพี่ก็กินเรื่อยมาตลอดเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะพี่ก้อยทานกระปุกแรกพี่ก้อยรู้สึกยังไงบ้างคะตกระปุกแรก
กระปุกแรกเลยก็
ค่ะ
คอแห้งมันยุบลง
อ่าไอตรงที่มันบวมๆมันยุบลง
ใช่มันยุบลงแล้วก็ภูมิแพ้พี่ก้อยดีขึ้น
อืม
ใช่หลังๆนี่ภูมิแพ้หนักมากเช้ามา
เล่าเรื่องภูมิแพ้ให้ฟังหน่อยพี่ก้อยว่าภูมิแพ้พี่ก้อยเนี่ยมันหนักขนาดไหนคะ
หนักขนาดแบบนั่งแอร์เย็นหน่อยก็ไม่ได้น้ำมูกไหล เช้ามาจามไม่หยุดเลยค่ะทั้งวัน
อืม อ่านี่คือลักษณะของคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะคือใครเป็นภูมิแพ้เนี่ยจะรู้กันเลยถ้ามาฟังอยู่นะคะก็จะรู้เลยว่าอากาศเย็นนิดนึงน้ำมูกไหลและไอและ
ใช่ค่ะ ใช่อากาศเปลี่ยนนี่รับรองเตรียมตัวไว้เลยถ้ารู้ว่าฝนจะตกและแดดจะออกหนักนี่เตรียมตัวเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ทิชชู่เลย
ทิชชู่ต้องเตรียมติดกระเป๋าไว้ตลอดคือทิ้งไม่ได้เลยอย่างก็
ค่ะ ค่ะ
นั่งทำงานอยู่สักพัก อุ้ยแอร์เย็นจังเลยเอา
ค่ะ
ทิชชู่มาเช็ดเช็ดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตลอดตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะก็คือ
แต่ตอนนี้คือดีขึ้น ค่ะ
ไม่ค่อยเป็นไข้ด้วยเมื่อก่อนไข้หวัดนิดนึงก็เป็นแล้วค่ะ
อื
ใช่เป็นบ่อยนี่ก็ตอบโจทย์ดีมาก
มค่ะ แต่ตอนนี้คือดีขึ้นแล้ว
ใช่ คือดีขึ้นแล้วค่ะใช่ค่ะ
นะคะก็อยากให้พี่ก้อยนะช่วยแนะนำหน่อยเผื่อใครผ่านมาดูคลิปนี้กำลังหาข้อมูลอยู่เลยว่า เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบหรือว่าเป็นภูมิแพ้อยากให้พี่ก้อยนะคะช่วยแนะนำกับคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่นะคะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคต่อมน้ำเหลืองภูมิแพ้ก็ขอแนะนำตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์หลายๆเรื่องสำหรับสุขภาพของเรา ทั้ง สุขภาพข้างในเลยค่ะมันทำให้ เราดีขึ้นเยอะก็อย่าคิดมากนะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไร ทุกอย่างมีทางออกแล้วก็รักษาได้ค่ะ
นะคะเต็ม10คะแนนพี่ก้อยให้ตัว Balance U Core กี่คะแนนดีคะ
ณตอนนี้พี่ให้80นะคะ
โอ้ให้
ใช่
80เลยนะคะ
ใช่สำหรับตัวพี่นะคะแต่ว่าคนอื่นก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าสุขภาพแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่บางคนอาจจะรุนแรงกว่าพี่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
ใช่แต่ของพี่อาจจะเป็นเริ่มต้นก็คือการเปิดใจรับยามันอาจจะเยอะแล้วก็มันก็ทำให้การตอบสนองของยากับร่างกายเราอ่ะมันเร็วขึ้น
นะคะแล้วเรื่องราคาเหรอคะพี่ก้อยราคากับผลลัพธ์ที่เราได้คิดว่ามันแพงไหมคะ
ใช่ เรา สำหรับพี่ก้อยได้นะคะ
อืม
พี่ก้อยก็ยังสู้ราคาได้อยู่
นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลลัพธ์มันที่มันทำให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้น
เขาก็ ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะได้
นะคะก็ขอบคุณพี่ก้อยมากเลยนะคะที่เปิดใจให้
ขอบคุณค่ะ
Balance U Core ได้ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะชิวก็เลยเอา
ได้ค่ะ
Balance U Core มามอบให้พี่ก้อยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพนะคะต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝากทุกคนนะคะใครที่สนใจตัว Balance U Core นะคะเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายแบบพี่ก้อยนะคะก็อย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะและฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาฝากกันนะคะก็อย่าลืมติดตามได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวและพี่ก้อยนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตอนที่พี่ก้อยเป็นภูมิแพ้อะมันทำงานแบบลำบากแค่ไหนไหมพี่
ค่ะ ทำลำบากลำบากมากเพราะว่าเดี๋ยวจามเดี๋ยวจามแล้วก็เดี๋ยวน้ำมูกไหลน้ำมูกไหลเป็นตลอดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าพี่พักผ่อนน้อยเหมือนกันบางทีเลิกงานดึกอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่ทำเล็บแบบพี่ก้อยต้องเจียเล็บ
ใช่ ขี้ฝุ่นเจียเล็บขี้ฝุ่นมันเข้าเม็ดนี่ทิ้งไม่ได้เลย
อือหือ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเพราะงานอาชีพด้วย
อือหือ
ใช่
ค่ะ
แล้วแบบว่าเวลาเจอลูกค้าก็แบบเราไม่กล้าจามต่อหน้าลูกค้าหรืออะไร
ไปค่ะไม่ได้ค่ะต้องไปข้างในก่อนแล้วก็ทำความสะอาดตัวเองเรียบร้อยแล้วก็ทำงานต่อ
ก็ต้อง
แต่ตอนที่หนูเป็นทอนซิลอักเสบอะ
อืม
หนูไข้สูงมากเลยนะตอนที่หนูยังไม่ได้ผ่าตัดทอนซิลอะ
ใช่ไหม
แต่พี่ก้อยดีนะที่ไม่ได้แบบไข้สูงแต่หนูไข้สูง
ไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่าเลย เออไข้พี่ไม่ค่อยสูงมากเพราะพี่
อืม
เป็นแค่นิดนึงพี่ไปหาหมอพี่ไม่เคยปล่อยตัวเองก็คือสังเกตอาการตัวเองตลอด
อือหือ